ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ragnarok M Classic ครับ ใกล้จะเปิดตัวให้เราเล่นกันแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอาชีพ Priest นั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าใน romc เนี่ย Priest เนี่ยเล่นได้หลายสายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Turn Undead สาย Magnus สายจูเด็ก สายทุบ หรือว่าจะเป็นสาย support นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาเน้นกันที่สายที่เล่นง่ายที่สุด แล้วก็เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่สำหรับใครหลายๆคนมาก นั่นคือสาย Turn Undead นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับผมก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับผมว่าสำหรับสาย Turn Undead นะครับจะเป็นสายที่เหมาะมากๆกับการเริ่มต้นเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยฟาร์ม monster แบบข้าม tier ข้ามรุ่นได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำของหรือทำอะไรเยอะแยะเลยและในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นถึงแค่คลาสสองเท่านั้นเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Turn Undead เนี่ยเขาก็จะเล่นกันถึงจนจบคลาสสองนั่นเองนะครับหลังจากที่เปลี่ยนเป็น high class เขาก็จะเปลี่ยนไปเล่นสายอื่นนั่นเองครับเอาละครับนั้นก่อนอื่นเรามาเริ่มที่การอัพ skill ของคลาสแรกก่อนเลยนะครับผมว่าเราจะต้องอัพ skill อะไรบ้างนะครับสำหรับคลาสแรกก็จะมี point ให้ทั้งหมด สี่สิบ point ด้วยกันนะครับ skill หลักๆที่เราจะต้องอัพเนี่ยก็คือจะเป็น Blessing นะครับผมอ่าเพราะว่าเราเนี่ยก็จะได้รับการเพิ่มค่า Int แล้วก็ Dex นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสำคัญมากๆกับสายนี้นะครับแล้วก็ Increase Agility เนี่ยเราก็จะนำมาซึ่งเอา Move Speed นั่นเองนะครับทำให้เราวิ่งเร็วนะครับวิ่งไปหามอนตัวนั้นตัวนี้หรือว่าวิ่งไป support เพื่อนหรือจะเป็นการเพิ่มให้ทุกคนในตี้วิ่งเร็วด้วยนั่นเองครับส่วนตอนแรกนะครับ skill หากินก่อนที่เราจะไปเล่น Turn Undead เนี่ยก็จะเป็น Holy Light นั่นเองครับ Holy Light เนี่ยก็จะเป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับที่ทำ damage ธาตุ Holy ได้อย่างรุนแรงแล้วก็ช่วยได้ในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็บอก trick ไว้นิดนึงนะครับเผื่อใครเอาไปเล่น พี วี พี เนี่ยก็คือ skill Holy Light เนี่ยสามารถลบเกราะของไคลี่ได้ด้วยนะครับ point ที่เหลืออีกสิบ point นะครับก็สามารถมาอัพตัวของไคลี่ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยได้รับเกราะนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองครับแล้วเรามาดูที่ skill คลาสสองกันหน่อยนะครับคลาสสองเนี่ย skill หลักที่เราจะใช้ก็คือ skill Turn Undead เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสาย Turn Undead ครับอ่า Turn Undead เนี่ยก็จะเป็น skill ที่สามารถทำให้พวก monster ประเภท undead เนี่ยโดนทีเดียวแล้วตายได้เลยนะครับผมอ่าโดยที่ไม่ได้สนว่าเราจะมีอ่า damage อะไรเท่าไหร่นะครับผมอ่าซึ่ง skill นี้จะไม่มีผลกับพวกบอสนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไล่ Turn Undead แล้วมัน fail นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นธาตุ Holy นะครับซึ่งคำนวณจาก base level ของเรานะครับบวกกับ Int แล้วก็บวกกับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับก็จะไม่ได้แรงมากแต่เมื่อโจมตีเผ่า demon นะครับก็จะมีการสร้างความเสียหาย Holy เนี่ยตาม เอ็ม เอ ที เค หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและโอกาสที่เราจะสามารถ one hit kill monster ตัวนั้นได้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับค่า int ค่า luck skill level และ เอช พี ที่เหลืออยู่ของเป้าหมายนั่นเอง ซึ่งหลักๆเราก็จะไปเน้นที่ สาม อย่างแรกก็คือดันค่า int ให้เยอะ ดันค่า luck ให้เยอะ แล้วก็เพิ่ม skill level ของ Turn Undead ให้เต็มนั่นเองนะ ส่วน เอช พี ที่เหลืออยู่ของเป้าหมายเนี่ยก็เรียกได้ว่าปกติเราก็จะ turn กันตั้งแต่เลือดมอนเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็ไอตัวตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกมาคิดคำนวณสักเท่าไหร่ครับ และในส่วนของเฟืองนะครับ Turn Undead เนี่ยจะยังมีในส่วนของการเพิ่ม damage เมื่อโจมตี monster ประเภท demon นะครับ damage ของ skill นี้จะแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ จริงๆเฟืองก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากสักเท่าไหร่ครับ และอีกหนึ่ง skill นะครับที่จะพลาดไม่ได้ก็คือกอเลียนั่นเองครับ เพราะว่ากอเลียเนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่า luck ให้เรานะครับ สามสิบ หน่วยเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับผมอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเฟืองนะครับก็จะเพิ่มระยะเวลาของ buff กอเรียให้นานขึ้นนะครับอีก สามสิบ วินาทีนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราได้ค่า luck มากขึ้น โอกาสที่เราจะ turn undead ติดเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วน point ที่เหลือนะครับเพื่อนๆจะเลือกเอาไปอัพอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาสายนี้ไป support เพื่อนด้วยก็อาจจะอัพตัว Aspersio ไปชนแก้ว อาจจะอัพชุบไปชุบเพื่อนก็ได้ หรือว่าจะอัพ Magnificat ให้ตัวเองเนี่ยประหยัดในส่วนของ เอช พี นะครับเวลาเราฟาร์มก็ได้เช่นเดียวกันครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าเวลาเรา turn undead เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ map ของ Grasshem Churchyard แล้วนะครับซึ่งก็จะมี monster undead ค่อนข้างเยอะนะครับผมเวลาเรา turn undead ไปจะเป็นแบบนี้ครับปุ๊บเห็นไหมอ่ะถ้าติดเนี่ยมันจะตายทันทีครับเนี่ยถ้าติดมันจะตายทันทีนะครับอ่ะลอง Evil Dude ดูปุ๊บอ่ะเนี่ยมันจะโดนดอกเดียวตายเลยนะครับแต่ถ้าไม่ติดนะครับผมมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่โดนดอกเดียวแบบนี้นะฮะอ่าเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้คือไม่ติดเนี่ยคือโดนไปแค่ สองพันห้าร้อย นะครับเมื่อกี้อ่าประมาณนี้เลยนะซึ่งช่วงแรกเนี่ยโอกาสติดเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าค่า stat ของเราเนี่ยมันจะยังน้อยอยู่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับใน Ragnarok M Classic เนี่ยต่อให้คุณ turn แล้วไม่ตายนะครับคุณก็ไม่เสีย stamina ครับเพราะว่าใน Ragnarok M Classic เนี่ยเวลาที่เราอ่านับ stamina กันเนี่ยเราจะนับหลังจากที่มอนตัวนั้นเนี่ยตายเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะ turn ไม่ค่อยติดหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าซึ่งการ turn undead เนี่ยมันก็จะสามารถมาตี monster ที่ข้ามรุ่นได้ สมมุติว่าเราวันแรกเราเลเวลอ่าสี่สิบนะครับเราก็อาจจะไปตี monster undead ที่เป็นแบบเลเวลหกสิบอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวแรกๆที่เราจะนิยมมาฟาร์มกันเลยนะครับก็จะเป็นพวกมูหนักนั่นเองครับมูหนักเนี่ยก็จะเป็นสาย undead เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นบอลกันก็ได้นะครับผมแต่ว่ามูหนักจะนิยมกว่านะครับเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยไม่ค่อยดุมากนะครับแต่ว่าบอลกันเนี่ยมันจะมีแบบพวก stun มาเตะเราอะไรพวกนี้เนาะทำให้เราเนี่ยอาจจะยืนไม่ได้ในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับส่วนค่า status หลักๆเนี่ยก็สามารถไปลงที่ค่า int นะครับ ค่า luck นะครับแล้วก็ค่า Dex ได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนของการลดไล่ด้วยเหมือนกัน Turn Undead เนี่ยมันจะแอบมีหลอดไล่เล็กๆอยู่นิดหนึ่งครับผมและเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังเลเวลน้อยแล้วเพื่อนๆอยากจะมาฟาร์มข้าม tier แบบนี้ครับแบบเลเวลแปดสิบแปดเลเวลเก้าสิบอะไรแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมเช่าในส่วนของน้องแมวแท้งด้วยนะครับเพราะว่าน้องแมววาซาบิหรือน้องแมวแท้งเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยตายยากนะครับอ่าเวลาเรามาฟาร์มพวกนี้ช่วงแรกๆเรา turn ไม่ติดใช่ไหมอ่าเรา turn ไม่ติดเนี่ยมันก็จะมาตีเราครับทุกคนอ่ามันก็จะมาตีเรา มันก็จะมาใส่แบบ Undead Attack เราหรือว่า Heaven Drive ใส่เรานะครับซึ่ง damage ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็จะไม่ได้ยืนรับกันได้ชิวๆแบบนี้หรอกนะครับอ่า damage ของมอนมันก็แรงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมตัวแทงเข้ามาด้วยครับแล้วถามว่าสายนี้เนี่ยเราจะต้องบิวอุปกรณ์อย่างไรนั่นเองครับบอกเลยว่าง่ายมากจริงๆอ่ะมันใช้อะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีคาถา Holy Stick นะครับตัวนี้นะครับที่จะช่วยเสริมนะครับในเรื่องของการลดไล่ skill Turn Undead นั่นเองนะครับและตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า craft ง่ายมากๆครับใช้แค่ gold sand นะครับกับตัวของสเกลนะครับในการ craft เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาเนี่ยทุกคนก็จะสามารถใช้ตัวนี้ก็ได้หรือเพื่อนๆจะใช้คาถาที่เป็นของ Academy ที่มันแจกมาให้ช่วงแรกก็ได้เช่นเดียวกันครับถ้าไม่ติดเรื่องของการร่ายนะส่วนพวกของสวมใส่อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปลองยืนกับ Monster Undead ที่มันข้าม tier แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ายืนไม่ไหวเนี่ยเราก็สามารถใส่ตัวของ Exorcist Bible ตัวนี้เพื่อลด damage จากพวกเผ่า Undead ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นเสื้อตัวนี้ครับอ่าเสื้อตัวนี้ Exorcist Robe นะครับตัวนี้ก็จะช่วยลด damage จากพวก Undead ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะทำให้เรายืนได้ครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเร่ง Level Base และ Level Job ในช่วงแรกๆนะครับสามารถใช้ตัวชุดเซตเหล่านี้นะครับในการเพิ่ม Job แล้วก็เพิ่ม Base ได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับผมที่มันจะมีบวกค่า Job อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะเป็นโล่นะครับบวกค่า Job อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวผ้าคลุมนะครับบวก Job อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรองเท้าจะบวก Base อี เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แหวนนะครับจะบวก Base อี เอ็กซ์ พี ข้างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีสร้อยด้วยนะครับก็แนะนำว่าอาจจะเลือกแหวนข้างหนึ่งสร้อยข้างหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของแหวนเนี่ยจะมีค่า luck อยู่นะครับแต่ตัวของสร้อยเนี่ยจะได้ค่า int นั่นเองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของค่า stat ในการติด Turn Undead ครับเอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสาย Turn Undead นะครับต้องสรุปเลยนะครับผมว่าสายนี้เนี่ยเป็นสายที่น่าเริ่มเล่นในช่วงแรกๆของ priest นั่นเองนะครับแต่ว่า late game เนี่ยเราก็จะไม่ได้เล่นสายนี้กันแล้วนะครับแค่เป็นสายในช่วงต้นเกมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเร่งเลเวลหรือว่าฟาร์ม monster แบบข้าม tier ได้นั่นเองครับข้อเสียของสายนี้เนี่ยก็คือว่าเราอาจจะโดน fix จำกัดนะครับในส่วนของ monster ว่าเฮ้ยเราจะต้องฟาร์มแต่ monster ที่มันเป็นเผ่า undead อะไรพวกนี้เท่านั้นนะครับเราจะไม่ได้มีความหลากหลายเหมือนอาชีพอื่นที่แบบว่าเฮ้ยไปฟาร์มตรงนู้นหาการ์ดหานู่นหานี่ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสีย นะครับที่ตัวของสายนี้เนี่ยมีอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับสายนี้เนี่ยก็ยังเป็นสายที่ทำให้เราเนี่ยเก็บเลเวลข้าม tier แล้วก็เร็วมากๆนะครับอาจจะมีหลายๆอาชีพเนี่ยขอมาดูดตี้ดูดเวลกับเราด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ priest สาย turn undead นะครับเรื่องการ์ดเรื่องอะไรเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้แทรกเข้าไปเนาะเพราะว่าสายนี้เนี่ยแทบจะไม่จำเป็นต้องพึ่งของอะไรเลยครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเล่นสายนี้นะครับคลิปหน้าอยากให้ทำ priest สายอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ